อ่ะฝากดานังด้วยนะคะมันอ่าตอนนี้ก็คือจะมีในรอบของดานังนะคะอ่ะเตรียมแคป อ่ะ capture ค่ะ อะไรหรอทะเลาะอะไรกันหรออยากรู้ว่าอันนี้จริงหรือเทปคะจริงค่ะสดจริงค่ะอ่ะ อ่ะ capture ค่ะแม่ ไม่รู้ ไม่รู้เจ้ามือกลัวอะไรนักหนาหาซื้อไม่ได้เลยเจ๊อ่ะอันนี้ก็ต้องไปเคลียร์กันเอานะคะ ฮานอยดานังนะคะ ได้เลขแล้วก็เงียบๆเด้อไม่ต้องมาบอกคนอื่นเขาหรอก ฉันก็ยิ่งโดนด่าอยู่ เลขพัสดุเช็คไม่ได้ยังไม่ได้ส่งค่ะ อันนี้ดานังมันจะออก สิบหกนาฬิกา สามสิบนาทีนะคะฮานอยดานังใครไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามเข้าไป add ไลน์เข้าไปสอบถามที่แอดมินได้เลยค่ะ โอเคและวันนี้ฮานอยปกติมันหยุดนะแม่ ฮานอยปกติมันหยุดนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันดานังนะ จ้า อ๋ออันอันนี้มาติดต่อเรื่องอะไรคะ อ๋อจ้าโอเคค่ะ อ่าบีเขามาเก็บตังค่าดินอ่ะไปดูดิ โอเคนะจ๊ะ ห้องหนูทำไมไม่หยุดไม่ไม่ทราบอะค่ะไม่ทราบเหมือนกันนะคะแม่ ไม่ทราบเหมือนกันนะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ มันจะออกสิบหกนาฬิกาอ่า สามสิบนาทีนะคะฮานอยดานัง ฮะ เอาบอกอยู่หน้าบ้าน โอ้ แต่ละคน อ่ะอันเนี้ยมันจะเป็นฮานอยตรุษจีน นะคะซึ่งมันจะออกแทนฮานอยปกติฮานอยปกติเราอ่ะมันหยุดอันนี้ลองลอง sample ก่อนนะมันเป็นวันแรกเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเท่าที่จำความได้นะคะก็คือมันจะมีช่วงของตรุษจีนฮานอยปกติมันจะปิดนะคะซึ่ง ฮานอยเป็นอ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าหวยฮานอยเนี่ยฮานอยมันเป็นเมืองหลวงของประเทศเวียดนามซึ่งเวียดนามมีอาณานิคมอาอาณานิคมและอารยธรรมนะคะอ่าส่วนใหญ่ก็จะมาจากอาประเทศจีนก็จะมาในชุดแบบเดียวกัน นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็นะคะฮานอยปกติหยุดนะคะแล้วก็จะมีในตัวของฮานอยตรุษจีนเข้ามานะคะฮานอยตรุษจีนเนี่ยมันจะออกอ่าเหมือนตรงเวลากันเลย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะมันมีทุกปีอยู่แล้วนะคะ โอเคนะจ๊ะ บัญชีเรามีบัญชีเดียวบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดนะคะหรือบจกจุดเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดค่ะ ฝากใจ
โอนเหลือให้
ไว้ เท่าไหร่
สองสาม
งานถอยหินคืออะไร
ก็ที่ว่า นั่นไง
ฮะ
ขน บ้านยายอ้อยนะ หยิบเก่านะ
ช่างออก
ไม่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ออก
ถูกแล้ว
อืม
โมนหรือว่าไง
เขาไม่มี